สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 7 มา 1 ตัว 2 3 เลข 5 ตัว 5 4 7 2 9 เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 8 7 4 5 1 2 3 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 0 9 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 2 3 2 4 2 5 2 7 2 8 3 4 3 5 3 7 3 8 4 5 4 7 4 8 5 7 5 8 7 8 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 4 1 4 2 4 3 4 5 4 7 4 8 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 3 4 8 5 8 2 1 8 3 4 3 7 7 4 2 3 8 7 ชุด 2 ตัว 4 8 3 7 8 7 8 2 4 2 2 4 8 3 8 4 4 7 4 8 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 3 4 7 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 2 1 2 3 2 5 2 8 4 1 4 3 4 5 4 8 7 1 7 3 7 5 7 8 เทียบชนกับแม่จำเนียนลอตเตอรี่ ชนกับชุด 2 ตัว 1 3 4 5 1 2 2 8 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ